คลิปนี้มีขนมกินเล่นที่อร่อย ทำง่ายได้ประโยชน์ ไม่ต้องใช้แป้ง ไม่ใช้น้ำตาล ส่วนผสมก็น้อย ไปดูวิธีทำค่ะ จะใช้ข้าวโอ๊ตชนิดแผ่น ต้องขออภัยด้วยนะคะ ลืมชั่งน้ำหนัก กล้วยน้ำว้าสุกงอม 3 ลูกค่ะ ให้ใส่เนื้อกล้วยลงบนข้าวโอ๊ตเลย เวลาใช้ช้อนส้อมบดกล้วย ข้าวโอ๊ตก็จะช่วยยึดเนื้อกล้วยไว้ไม่ให้ลื่น จะทำให้บดง่ายขึ้นค่ะ เสร็จแล้วนำถั่วลิสงอบ 50 กรัม ให้นำไปทุบพอหยาบๆ แล้วก็ใส่ลงไป ถ้าไม่มีถั่วลิสงก็ให้ใช้ธัญพืชที่ชอบก็ได้นะคะ แต่แนะนำว่าต้องเป็นธัญพืชที่อบสุกแล้ว และก็ใส่เมล็ดทานตะวันตามลงไป 30 กรัม คนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน ใช้มือลงไปคลุกเลยค่ะ ส่วนผสมจะได้เข้ากันดี ใช้มือผสมเข้ากันแล้วแล้วลองหยิบขึ้นมา เนื้อขนมจับกันเป็นก้อนได้ไม่เหลว ก็แสดงว่าใช้ได้แล้วค่ะ จะใช้วิธีการจี่ในกระทะนะคะ ไม่ต้องใช้น้ำมันเลย จี่ลงไปในกระทะหลุมแบบนี้หรือว่าเป็นกระทะเทฟลอนธรรมดาทั่วไปก็ได้ ขนมจะไม่ติดกระทะค่ะ แต่ต้องใช้ไฟอ่อนๆ แต่ละชิ้นอย่าให้หนาจนเกินไป เดี๋ยวเนื้อขนมด้านในจะสุกยาก ต้องใช้ช้อนส้อมเขี่ยอยู่เรื่อยๆค่ะ สังเกตว่าขนมเซ็ตตัวและเริ่มจับตัวกันเป็นก้อนได้แล้วก็ให้พลิกกลับด้าน พอพลิกกลับอีกด้านนึงแล้วก็ให้เขี่ยขนมแล้วก็หมุนอยู่เรื่อยๆแบบนี้นะคะ เพื่อไม่ให้ขนมไหม้ พอสุกแล้วก็ตักใส่จานได้เลย เป็นขนมที่ทำง่ายมากค่ะ ได้ประโยชน์จากข้าวโอ๊ต จากกล้วยน้ำว้า กินแล้วอิ่มท้องนานด้วยค่ะ ได้ประโยชน์จากถั่ว จากธัญพืช และก็เลือกใส่ได้ตามชอบได้เลย ได้กินขนมอร่อยและดีต่อสุขภาพด้วย ลองนำไปทำดูนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ เจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ สนใจกระทะสี่หลุมไว้สำหรับทำขนม ทำไข่เจียว หรือทำไข่ดาวไม่ต้องใช้น้ำมัน ใช้ได้กับทุกเตา ล้างทำความสะอาดง่าย ดูที่คำอธิบายใต้คลิปนะคะ